สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาเอาใจกับสายที่ชอบซื้อไอ้ผักมาปลูกลงในกระถางเนาะ ปลูกทีไรก็ไม่เคยเกิดสักที พอเวลาเขาปลูกขายทำไมมันงามจังเลยใช่ไหม เนี่ย ลงไปอย่างนี้เลย แล้วใช้ตัวนี้ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ รากของเขายังไม่เคยเจอดินนะครับ เราต้องใช้ขุยมะพร้าว เป็นตัวช่วย เอาไว้ข้างๆสักสามจุดพอ ครับใครที่อยากปลูกเอาไว้ทานเองนะเห็นไหมต่อไปเราเราจึงจะสามารถใช้ดินมากลบได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนำน้ำมารด สะระแหน่พวกนี้เป็นผักที่ชอบความชื้น แต่ไม่ชอบน้ำแฉะ